เป็นหยังคนไทยจึงมักเบิ่งแบบคลิปเปิดเปิดใจสาวลาวนะพี่น้องก็เห็นหลายช่องแล้วลงก็แบบมีคนเบิ่งหลายขนาดนะอย่างต่ำก็สามสี่หมื่นนะห้าหมื่นเป็นแสนบางคนก็ได้ ก็อย่าฮู้กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มีคำถามอีกแล้วเนาะ <laughs> ก็คืออยากมาถามนั้นนะพี่น้องอยากจะมาถามว่า เป็นหยังคนไทยจึงมักเบิ่งแบบคลิปเปิดเปิดใจสาวลาวนะพี่น้องก็เห็นหลายช่องแล้วลงก็แบบมีคนเบิ่งหลายขนาดนะอย่างต่ำก็สามสี่หมื่นนะห้าหมื่นเป็นแสนบางคนก็ได้ ก็อย่าฮู้ <laughs> เป็นหยังนะพี่น้องเป็นหยังจึงเบิ่งหลายหลายเนาะพี่น้องอยากฮู้นะพี่น้องเนาะบางคนก็โอนเงินให้เขาโดนหลอกโดนพี่ชังเนาะก็ก็มันมีนะทุกคนนะบางคนก็เขาอยากได้แต่เงินซื่อๆนะอันนี้อันนี้ว่าตามความจริงเลยเนาะก็อยากฮู้นะพี่น้องคือเปิดคลิปเปิดใจสาวลาวเนี่ย <coughs> สิมีคนเบิ่งหลายนะพี่น้องเบิ่งหลายเลยช่วงนี้ก็กำลังเป็นกระแสเลย คลิปเปิดใจสาวลาวเนาะ คลิปเปิดใจสาวลาวอ่ะอหย่างมักบ่าวไทยหรืออีหยังประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะข้อยก็บ่บ่บ่แน่ใจคือกันเนาะก็เบิ่งผ่านๆไปนะพี่น้องบางคลิปก็เบิ่งบางคลิปก็บ่ได้เบิ่งหั้นนะคลิปเปิดใจสาวลาวแล้วก็บางคนก็คลิปบ่าวไทยแต่งงานกับสาวลาวเนาะ <laughs> แต่บ่ค่อยเห็นคลิปสาวลาวกับเฒ่าแก่จีนเนาะบ่ค่อยเห็นนะ <laughs> ที่เห็นก็เห็นแต่แบบอันนั้นหั้นนะเออ มันเป็นคลิปโป๊นะ <laughs> ก็มีในหลายคนอ่ะ ซึ่งเว้าตามตรงนะพี่น้องก็เว้าอิหยังอะสิเว้าอิหยังล่ะอันนี้บ่ได้มีสคริปต์บ่ได้มีหยังนะพี่น้องคิดจะเว้าแล้วก็เว้าเลยนะเว้าจากใจจริงๆเนาะก็คือคลิปเปิดใจสาวลาวกับอิหยังอิหยังว่าพ่อใหญ่อิหยังเนี่ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่ยังมาแต่กรุงทกรุงเทพยังมีหลายหลายหลายคลิปหลายอย่างนะพี่น้องเนาะเขาก็เบิ่งเบิ่งอยู่บางทีก็บ่ได้เบิ่งบางทีก็เบิ่งนะพี่น้องแล้วก็บางทีก็คือคลิปที่ข้อยเบิ่งล่าสุดนี่ก็แต่งอิหยังมันสาวลาวเนาะอืมผู้บ่าวไทยมันสาวลาวเนาะปลาอิหยังเขาว่าปลาทางฝั่งไทยอิหยังอืมอืมปลาทางฝั่งไทยมามันผู้สาวลาวอิหยังอืมปลาใจดีมามาถึงที่อิหยังเนาะเดินทางมาแต่ไกล <laughs> คือข้อยก็ต้องระวังนะพี่น้องเนาะส่วนหลายก็แม่ฮ้างเว้าง่ายๆใช่ไหมเนาะพี่น้องบ่ได้บ่ได้ดูถูกเนาะบ่ได้ดูถูกคนลาวด้วยกันดอกแต่ก็ส่วนหลายก็เห็นแต่เพิ่นอุ้มลูกน้อยเพิ่นเนาะเลี้ยงลูกคนเดียวเป็นแม่ฮ้างจังซี่คือว่าง่ายๆใช่ไหมเนาะผัวคนลาวคือสิบ่เป็นตามตามเบิ่งหั้นนะเนาะ <laughs> เขาก็เลยเป็นแม่ฮ้างหยังเนาะอืม จริงๆก็น่าเห็นใจเนาะพี่น้องผู้หญิง สำหรับผู้ชายบางทีก็ไปแล้วโลดเล่ๆบางทีก็เป็นพ่อคนแล้วก็ติดยาเสพติดอิหยังก็ <coughs> บ่ได้เรื่องเนาะแถวบ้านเห็นหลายนะพี่น้อง แล้วก็ปะกับเมียบางทีก็เอาเมียแล้วแล้วมีลูกยังไป บัดนี้คือคนเสพยาเขาบ่ได้สนใจพี่ซังเนาะพี่น้อง ก็ไปเลยอันนี้เป็นบางคนเนาะพี่น้องบางคนดีเลยก็มีบางคนแบบติดยาแบบบ่เอาอิหยังเลยแบบนี้นะมีแต่เมียเมียไม่ แล้วเมียอดยัง แบบ <laughs> อดบ่ลนทนบ่ไหวก็เลิกกันเลิกกันแล้วก็เป็นแม่ฮ้างบางคนบ่มีลูกก็โชคดีไปนิดนึงเนาะแต่ก็ แต่ก็มันบ่ดีปานใดเลิกกับผัวแต่ก็บางทีก็ดีกว่ามีผัวพี่น้องเนาะ ว่าง่ายๆซะบางทีก็ดีกว่ามีผัว แต่ส่วนหลายบางทีเขาก็ ส่วนหลายเขาก็มักมักมักอันนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นคนไทยแบบอิหยังปาทางฝั่งไทยคนคนเฒ่าคนแก่เขาก็เอาเนาะพี่น้องห้าหกสิบประมาณนี้เนาะก็ ห้าหกสิบคนไทยก็ยังพอเฮ็ด ยัง ยัง ยังย่างได้หั้นนะพี่น้องนะว่าง่ายๆซะยังย่างได้ยังไปได้อยู่ ห้าหกสิบเนาะ ก็ไปบางทีก็บางทีเขาก็มักอันนี้เนาะพี่น้องว่าว่าเบิ่งจากคนลาวแล้วมันเอาเอาทางฝั่งไทยอาจจะ มีเงินอาจจะอาจจะมีอนาคตอาจจะดีกว่าอาจจะดีกว่า เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวเนาะอยู่กับพ่อกับแม่บางคนก็บ่ได้ไปฝั่งไทยนะบ่มีคนเลี้ยงลูกแบบนี้นะพ่อแม่ก็ บ่รับเลี้ยงลูกแบบนี้บางคนก็พ่อแม่รับเลี้ยงลูกก็เออลูกเออจะไปฝั่งไทยก็ไปฝั่งไทยเนาะพี่น้อง แต่บางคนก็ พ่อแม่อาจจะบ่รับเลี้ยงลูกให้บ่หรือจังใดก็นี่ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องบ่ได้ไปบางทีก็อยู่บ้านอยู่เลี้ยงลูกนะ บางคนก็เลี้ยงลูกให้ลูกใหญ่จึงไปไทยบางคนก็ ปะลูกแดงๆให้แม่เบิ่งเนาะมันก็มีหลายคนหลายครอบครัวนะพี่น้องแต่ปัญหาแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ ว่าง่ายๆซะ อืมเนาะพี่น้องจำสำเนียงแล้วนะพี่น้อง คืออยากฮู้พี่น้องกันน่ะ เปิดใจสาวลงสาวลาวแล้วอยาก สำหรับโอนเงินโอนหยังก็ต้องระวังนะพี่น้อง เฮาคุยกับเขายังบ่เห็นหน้าเห็นตาบ่เห็นบ้านเห็นช่องเขาเนาะเฮาก็อย่าพาโอนเงินนะพี่น้อง โอนบางทีก็คนเฮามันก็มีคนดีคนบ่ดีเนาะบางทีโอนไปแล้วก็เอาไปเลยแล้วก็บล็อกอิหยังเพจอิหยังคือคุยตามพงตามเพจกันเนาะ บางทีก็ บางทีก็ ปลาทางฝั่งไทยอาจจะค่อยสิเอิ้นปลาใช่ไหมสิเอิ้นผู้บ่าวก็ ค่อนข้างมีอายุแน่เนาะก็ จักสิเอิ้นจังไดเนาะจักสิเอิ้นถึกเนาะพี่น้อง เอิ้น ผู้บ่าวทางฝั่งไทยซะ ผู้บ่าวทางฝั่งไทย ก็อาจจะ เว้าแล้วก็มักเนาะมักบางคนก็โอนเงินให้เนาะเพราะว่าขนาดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ <laughs> อันนี้บ่ได้ดูถูกเด้อพี่น้องเด้อคือเว้าตาม ตามที่คิดถ้าผิดพลาดบอกผิดบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อบ่ผิดอิหยังก็ได้ ขอโทษนำหลายๆเนาะ บอกขอโทษแล้วสิลืมแล้วนะบัดนี้ สิลืมแล้วสิเว้าหยังต่อ บ่ได้เขียนสลิปบ่ได้หยังเลยเนาะพี่น้องบ่ได้จดหยังเลยได้คิดอยากเว้าแล้วก็มาเว้าเลยเนาะมาเว้าให้ฟังเลย ก็สิมีส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อัดส่ำนี้แหละเว้าเว้าหลาย <laughs> เว้าหลายยันพี่น้องเบื่อเนาะ เว้าส่ำนี้แหละพอแล้ว พอให้ พอให้พี่น้องได้เบิ่ง พอให้บ่ได้พอบ่ให้ลืมกันนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ตัดทรงผมใหม่นะพี่น้อง <laughs> สั้นผมยาวแล้วก็สระแล้วก็เปลืองยาสระผม โอเคนะพี่น้องนะส่ำนี้แล้วเนาะ กราบขอบอกขอบใจนะทุกคน ถึงจะมีคอมเมนต์ดีแน่บ่ดีแน่ก็ขอบอกขอบใจหลายๆนะพี่น้องนะที่มาติดตามแล้วก็ มาคอมเมนต์มากดไลค์ให้เนาะขอบใจขอบใจหลายๆนะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็สิปิดคลิปส่ำนี้นะพี่น้องนะโอเคเนาะ